ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูเมย์ค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกๆคนนะคะ วันนี้เจอกันกับคุณครู วันนี้เป็นวันพุธที่ ยี่สิบเก้า เดือนกันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ วันนี้เรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ของประเทศสมาชิกอาเซียนนะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้คุณครูได้บอกไปแล้วนะคะว่าประเทศสมาชิกอาเซียนนั้นมีทั้งหมด สิบ ประเทศ ซึ่งได้แก่ประเทศกัมพูชา เวียดนาม พม่า ลาว ไทย ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย สิงคโปร์ อินโดนีเซีย และบรูไนค่ะ ในวันนี้นะคะ คุณครูก็จะพาเด็กๆนะคะ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับตราแผ่นดิน แล้วก็สัตว์ประจำชาติของทั้ง สิบ ประเทศสมาชิกอาเซียนค่ะ รวมไปจนถึงเพลงชาติด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปด้วยกันเลยนะคะ ประเทศแรกก็คือประเทศกัมพูชาค่ะ อันนี้นะคะก็คือรูปภาพตราสัญลักษณ์ ตราแผ่นดินของราชอาณาจักรกัมพูชาค่ะ ส่วนสัตว์ประจำชาติของประเทศกัมพูชาก็คือ กูปรีนั่นเองค่ะ ซึ่งกูปรีนั้นเป็นสัตว์จำพวกกระทิงและก็วัวป่าค่ะ ประเทศที่สองก็คือประเทศพม่านะคะ และภาพนี้นะคะก็คือสัญลักษณ์ตราแผ่นดินของสหภาพพม่านั่นเอง หรือที่เราเรียกกันว่าเมียนมานะคะ ส่วนสัตว์ประจำชาติของประเทศพม่าก็คือเสือโคร่งนั่นเองค่ะ ประเทศต่อไปเป็นประเทศที่สามนะคะก็คือ ประเทศลาวนะคะ ซึ่งสัญลักษณ์ตราแผ่นดินของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะคะ ก็จะเป็นภาพมีรวงข้าวอยู่ข้างๆสองข้างเลยนะคะ ส่วนสัตว์ประจำชาติของประเทศลาวก็คือช้างนั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นประเทศที่สี่แล้วนะคะ สัญลักษณ์ตราแผ่นดินของสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตราสัญลักษณ์ของประเทศเวียดนามนั่นเองค่ะ ส่วนสัตว์ประจำชาติของประเทศเวียดนามก็คือ กระบือนั่นเองค่ะ ซึ่งประเทศเวียดนามนะคะ เป็นประเทศที่ปลูกข้าวรายใหญ่ประเทศหนึ่งของโลกเลยค่ะ ก็เลยยังนิยมใช้กระบือในการไถนาอยู่นะคะ กระบือในที่นี้ที่บ้านเราปกติชาวบ้านเราก็จะเรียกกันว่าควายนั่นเองนะคะ ไปเป็นประเทศที่ห้านะคะ อันนี้ก็คือตราสัญลักษณ์ตราแผ่นดินของประเทศบรูไนดารุสซาลามนั่นเองค่ะ ซึ่งจะเป็นตราเดียวกันกับที่อยู่ในธงของประเทศบรูไนเองเลยค่ะ ส่วนสัตว์ประจำชาติของประเทศบรูไนก็คือเสือโคร่งนั่นเองค่ะ ต่อไปก็เป็นประเทศที่หกนะคะ สัญลักษณ์ตราแผ่นดินของสาธารณรัฐอินโดนีเซียค่ะ ซึ่งจะเป็นรูปตราพญาครุฑปัญจศีลนะคะ ซึ่งสัตว์ประจำชาติของประเทศอินโดนีเซียก็คือมังกรโคโมโดค่ะ ซึ่งเป็นสัตว์เลื้อยคลานจำพวกกิ้งก่าที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ ต่อไปเป็นประเทศที่เจ็ดนะคะ สัญลักษณ์ตราแผ่นดินของประเทศมาเลเซียค่ะ จะเป็นรูปโล่นะคะ แล้วก็มีเสือโคร่งสองตัวรวมไปถึงพระจันทร์เสี้ยวสีเหลืองและดาวสีเหลืองสิบสี่แฉกค่ะส่วนสัตว์ประจำชาติของประเทศมาเลเซียก็คือเสือโคร่งมาลายูนั่นเองค่ะ ไปประเทศที่แปดนะคะ สัญลักษณ์ตราแผ่นดินของสาธารณรัฐสิงคโปร์ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตราสัญลักษณ์ของประเทศสิงคโปร์นะคะ เป็นรูปสิงโตและเสือถือโล่สีแดง แล้วก็มีรูปดาวห้า ห้า ห้าดวงด้วยนะคะ แล้วก็จะมีพระจันทร์เสี้ยวสีขาว ซึ่งเป็นสัญลักษณ์สำคัญที่ใช้บนธงชาติของสิงคโปร์ด้วยค่ะ ประจำชาติของประเทศสิงคโปร์ก็คือสิงโตนั่นเองค่ะ แล้วก็มาถึงประเทศที่เก้านะคะ สัญลักษณ์ตราแผ่นดินของประเทศสาธารณรัฐฟิลิปปินส์ค่ะ มีลักษณะเป็นรูปพระอาทิตย์มีรัศมีแปดแฉก ซึ่งแสดงถึงจังหวัดทั้งแปดค่ะ ส่วนสัตว์ประจำชาติของประเทศฟิลิปปินส์ก็คือ กระบือ หรือควายนั่นเองนะคะ ซึ่งในภาษาตากาล็อกเรียกว่าคาราบาวนะคะ เลี้ยงเพื่อใช้แรงงานในไร่นา หรือบางทีใช้สำหรับการชักลากซุงออกจากป่าค่ะ แล้วก็มาถึงประเทศสุดท้ายนะคะ ประเทศที่สิบ เป็นตราสัญลักษณ์ของประเทศไทยเรานั่นเองค่ะ ซึ่งจะเป็นรูปพญาครุฑนะคะ เราจะเรียกว่าตราพระราชลัญจกรพระครุฑพระเทพพาหนะของพระนารายณ์ค่ะ ใช้เป็นสัญลักษณ์ของพระราชอำนาจแห่งพระมหากษัตริย์ ผู้เป็นประมุขของชาตินะคะ และสัตว์ที่เป็นสัญลักษณ์เป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของประเทศไทย แล้วก็เป็นสัตว์ประจำชาติของประเทศไทยนั้นก็คือช้างนะคะ ซึ่งช้างถือว่าเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมือง และมีความสำคัญเกี่ยวข้องกับสถาบันหลักของประเทศไทย โดยครั้งหนึ่งนั้นธงชาติก็เคยมีรูปช้างปรากฏอยู่บนผืนธงสีแดงด้วยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องตราแผ่นดินแล้วก็สัตว์ประจำชาติของสิบประเทศสมาชิกอาเซียนนะคะ ต่อไปนะคะคุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับธงชาติไทยแล้วก็เพลงชาติไทยของเราค่ะ ธงชาติไทยนะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าธงไตรรงค์นะคะ เป็นธงชาติของประเทศไทยมีลักษณะเป็นธงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ภายในธงจะมีทั้งหมดกี่สีคะเด็กๆ มีสามสีนะคะ ก็คือสีแดง สีขาว สีน้ำเงินนั่นเองค่ะ ซึ่งสีแดงนั้นก็หมายถึงชาติ สีขาวก็หมายถึงศาสนา และสีน้ำเงินก็หมายถึงพระมหากษัตริย์ค่ะ แล้วเมื่อเด็กๆได้ยินเสียงเพลงชาตินะคะ ทุกๆครั้งนะคะ เด็กๆควรจะแสดงความเคารพด้วยการยืนตรงนะคะ ให้เพลงชาติจบเสียก่อนนะคะ เด็กๆถึงจะทำกิจกรรมตามปกติค่ะ และในส่วนเพลงชาติของประเทศสมาชิกอาเซียนนั้นนะคะ ก็ปฏิบัติเช่นกันค่ะ ถ้าหากเด็กๆได้มีโอกาสไปได้ยินเพลงชาติของประเทศสมาชิกอาเซียนหรือประเทศอื่นๆนะคะ เด็กๆก็ควรให้ความเคารพด้วยการยืนตรงนะคะ ให้เพลงชาติของเขาจบเสียก่อนนะคะ เด็กๆถึงจะทำกิจกรรมตามปกติค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ กิจกรรมการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอาเซียน ประเทศอาเซียน ตราแผ่นดิน สัตว์ประจำชาติ และเพลงชาติ ธงชาติไทยนะคะ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ คุณครูขอฝากการบ้านไว้ให้เด็กๆทำนะคะ ให้เด็กๆทำการบ้านหน้าที่ สามสิบสอง นะคะ ระบายสีภาพยานพาหนะที่นักเรียนชอบนะคะ มีทั้งภาพอะไรบ้างคะ มีภาพเครื่องบิน ภาพรถยนต์ รถเมล์ จักรยาน และก็เรือนะคะ ให้เด็กๆเลือกภาพยานพาหนะที่เด็กๆชอบนะคะ จะเลือกกี่อย่างก็ได้นะคะ ถ้าชอบสองอย่างก็ระบายทั้งสองอย่างก็ได้นะคะ ถ้าชอบสามอย่างก็ระบายทั้งสามอย่าง ชอบอย่างเดียวก็ระบายอย่างเดียวนะคะ ทำเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูในไลน์กลุ่มค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย